ในเวลามสูตร พระพุทธองค์ได้ตรัสเรื่องผลของทานในบุคคลต่างๆ ดังนี้ ให้ทานพระโสดาบันมีผลมากกว่าทานที่ให้กับเวลามพราหมณ์ ให้ทานพระสกทาคามี1รูป มีผลมากกว่าทานที่ถวายพระโสดาบัน100รูป ให้ทานพระอนาคามี1รูป มีผลมากกว่าถวายให้พระสกทาคามี100รูป ให้ทานพระอรหันต์1รูป มีผลมากกว่าถวายให้พระอนาคามี100รูป ให้ทานพระปัจเจกพุทธเจ้า1รูป มีผลมากกว่าถวายให้พระอรหันต์100รูป ให้ทานพระพุทธเจ้า1รูป มีผลมากกว่าถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้า100รูป ให้ทานแด่ภิกษุที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข มีผลมากกว่าทานที่ถวายให้พระพุทธเจ้า สร้างกุฏิวิหาร มีผลมากกว่าทานที่ถวายให้ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข มีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีผลมากกว่าทานที่สร้างวิหารถวายสงฆ์ ผู้ที่รักษาศีลห้ามีผลมากกว่าบุคคล ผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุคคลเจริญเมตตา เพียงเวลาสูดดมของหอม มีผลมากกว่าบุคคลผู้รักษาศีลห้า บุคคลทำสมาธิด้วยอานาปานสติ เพียงลัดนิ้วมือมีผลมากกว่าการเจริญเมตตาจิต อานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ ย่อมทำโพชฌงค์ทั้ง7ให้บริบูรณ์ ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ พระตถาคตทรงใช้อานาปานสติเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ และทรงพร่ำสอนไว้ กำชับกับภิกษุและกับบุคคลทั่วไปไว้ บอกรายละเอียดไว้ แจกแจงอานิสงส์ไว้ มากที่สุดในสัดส่วนที่มากกว่าเมื่อเทียบกับมรรควิธีอื่นๆ ปาติปุคลิกมี14ได้กล่าวถึงอานิสงส์การให้ทานดังนี้ ให้ทานในสัตว์เดรัจฉาน พึงหวังผลได้100เท่า ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีลพึงหวังได้1,000เท่า ให้ทานในปุถุชนผู้มีศีลพึงหวังผลได้100,000เท่า ให้ทานในบุคคลภายนอก ผู้ปราศจากกาม หวังผลได้แสนโกเท่า ให้ทานในผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้งหวังผลนับประมาณไม่ได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ที่ให้ทานแก่อริยะบุคคล แล้วคุณล่ะ คิดว่าการให้ทานที่เคยทำมาผิดไปจากที่พระพุทธองค์ได้สั่งสอนหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ